ฮวงจุ้ยวันนี้มาคุยเรื่องถึงคนชอบธาตุน้ำ คนชอบธาตุน้ำมีฤกษ์ยามในการกระตุ้นโชค วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ องศาที่ สองแปดห้า ถึง สามหนึ่งห้า องศา ใช้ขวดน้ำเคาะกันลอยลอยลอยที่ห้องนอนหรือห้องโถง และยังสามารถใช้ค้อนทุบพื้นที่นอกอาคารในองศานี้ แล้วนั่งอธิษฐานสิ่งที่อยากได้หนึ่งเรื่อง นานหนึ่งชั่วโมง ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ระบบธาตุแท้นะครับ ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์เหมาะสำหรับกับคนชอบธาตุน้ำเท่านั้น เฮงเฮงรวยรวยครับ